เบิ่งเบิ่งคำใหญ่ๆเบิ่ง จักบาท
คำใหญ่บ่
แม่น
โอ้ยจัดไปแล้ว ของมันนี่มัน
ลองเบิ่ง อื้อหือแบบนั้นแหละบ่ต้องแวะไปซะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง BAO LEUM Channel เนาะ มื้อนี้ BAO LEUM จะพามาเฮ็ดเมนู ที่แซ่บๆแต่ว่า BAO LEUM บ่ได้เฮ็ดเองเนาะมีเชิญเชฟเพิ่นมาเนาะ เฮ็ดเมนูนั่นก็คือเชฟไก่ป่านั่นเองเนาะอ่ะเชิญเชิญเชิญ
อ๋อ สวัสดีครับผมเชฟไก่ป่า
วันนี้เมนูยัง
มื้อนี้
จะทำเมนูอะไร
น่าจะเป็นเมนูเป็นเมนูไก่บ้านเพื่อนั่นนะ
ไก่บ้านบ่
BAO LEUM เป็นเมนู ไก่บ้านน่าจะเป็นแบบ อยากให้ว่า พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งอะนะแบบ
เฮ็ดแบบ
ต้มซั่วน่ะเอาเออต้มซั่วเนาะ
ต้มซั่ว โอเคโอเคต้มซั่วแซ่บๆเนาะ
อ่า ต้มซั่ว วัตถุดิบก็มีก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะอยู่ในป่าในดงอยู่ในป่าไผ่ มาพากันมาดูวัตถุดิบกันมามาเบิ่งวัตถุดิบกันนะครับ
โอเค
ตัวนี้ก็มี มีใบผักนะครับหอมเปรย์ ต้นหอม หอมผักชีแล้วก็มีใบมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็ข่า นี่พริกป่น ข้าวคั่ว เนี่ยทีเนี้ยสุดยอดจริงสุดยอดโคตรสุดยอดเลยนะครับพี่น้อง
แบบนี้เลยเนาะ
นี่ใบมะขามอ่อนสุดยอดไหมครับ <laughs> นี่ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ แล้วก็มี ปลาแดก
ปลาร้าของเฮาปลาแดกนั่นเอง
ปลาแดกปลาแดกครับปลาแดกปลาแด
แซ่บ
กบ้านเฮาเนาะปลาแดกแล้วก็นี่ไก่บ้านนี่ตัวพระเอก ตัวตัวตัวพระเอกตัวพระเอกนะครับ แล้วก็ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับเด้อนี่ผมจะข้างหม้อ เออ เดี๋ยวข้างหม้อกันโอ้ยจับจับดีดิ
ทางหมอครับ
ตั้งหม้อดีดิตั้งหม้อ อ่า
นี่ก็มองเฮาก็เดือดแล้วพี่น้องเฮาจะเตรียมปรุงอุปกรณ์เนาะที่ใส่เนาะให้ใส่อุปกรณ์เครื่องปรุงของเฮาเองเนาะ มา
มา
ใส่กันเลยพี่น้อง
อ่า นะครับมีใบมะกรูด
โอเค
อ่า ตะไคร้เด้อ หรือว่าหัวจิงไข่บ้านเฮาเนี่ยล่ะ
หัวจิงไข่พี่น้องหัวจิงไข่
เออ ทิ่มลงไปโลดหัวจิงไข่เนี่ย
ไข่หลายแสบหลายพี่น้อง
ข่าอ่าทิ่มลงไปโลด
แบบหอมๆมันบ่
อ่าทิ่มลงไป ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้นี่นี่
โอเค แม่นยังฮะ
อุ้ย
ใบมะขามอ่อน
สุดยอด
โอ
สุดยอด้ใบมะขามอ่อน
สุดยอดชุดปลายมันบ่
เออนั่นแหละอันนี้แหละ
ใส่ลายแสบลาย
ใส่หลายมันก็สมแล้วเว้ย
โอ
ใส่หลายมันก็สม้แล้วเว้ยเอาไปพอดีอ่ะเปิดมาเออใส่อยู่ว่ะ
ใส่ลายแสบลายใส่อีก โอ้ยจวดบัดนี้พี่น้อง
พอพอแล้วเบาๆ
โอ้พอพอพอแมนแมนครับผม
เออ ไปเปิดมาก่อน
ขั้นตอนต่อไปคือ
หม้อเดือดแล้ว
เดือดแล้วครับเดือดแล้วครับพี่น้อง
เดือดแล้วครับ มา เอาไก่มา
ต่อไปคือใส่ไก่
นี่ไก่ตัว
ไก่เป็นตัวเลยพี่น้องลงเลย
ดูดูครับพี่น้องไก่เป็นตัวนะครับ ต้มเป็นตัวเลยไอ้ตัดบ่ได้ มันมันผิดคู่ ต้องใส่เป็นตัวเลยเนาะโอเคอ่า
บดีนบ่บดีนบ่
โอ้ย มันดิ้นบ่
ว่ายันไก่มันดีนอยู่
เอ้ย ฉันใกล้ดิ้นก็ควันน้ำมันอีกแล้วแล้วก็
สุก
รออีกประมาณจัก สามสิบนาทีบ่ได้เพราะว่าจะรอมันเปื่อยประมาณ
สิบนาที
ห้าสิบอ่ะ ให้มันเปื่อยอ่ะเพราะว่าไก่มันตัวใหญ่นะ ถึงรอก่อน ถ้าแต่มันเปื่อยจะมาฉีกอีกทีนึงเบิ่งนะเดี๋ยวเฮาเบิ่งไก่ก่อนเนาะ
โอเคโอเค
ว่ามันเป็นจังได
โอ้ยสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเปื่อยแล้วบ่
เปื่อยเปื่อยแล้วเปื่อยแล้วไก่เฮา
โอ้ยเปื่อยแล้วเดี๋ยว ขั้นต่อไปนะจะเอาไก่มาฉีกเอ้า
ไปฉีก เอาสิไก่ไปฉีก
เบา เบาเจ้า
โอเคเดี๋ยวจะยกหม้อเลยพี่น้อง
ยกยก ยกมายกมายกมามาพี่เด้อ
เดี๋ยวจะเอาไก่ไปฉีกคุณนะพี่น้อง
เออ มา แล้วโอเค่
นี ตอนนี้เราก็จะเอาไก่ยกใส่ถาดเลยพี่น้อง โอ้เปื่อยแล้ว โอเค
แล้ววันตอนนี้ ขั้นตอนนี้ต้องฉีกก่อนนะครับ แต่ตัดตอนบ่ได้ตัดตอนบ่ได้มันบ่แม่นชั่วไก่มันต้องฉีกเอาเอามือฉีกเอา ใส่ถุงมืออยู่ครับยังอนามัยอยู่ช่วงนี้
กันกันความสะอาดเนาะ
เออ
เพราะว่าช่วงนี้โควิดมันหลาย
แม่น
เฮ็ดหยังต้องทำความสะอาดก่อนสะอาดไว้ก่อน
เออสะอาดไว้ก่อน แล้วฉีก
ฮ้อนบ่
ฮ้อนแล้วเบาเฮ็ดจังได เจ้าฮ้อนบ่นี่
บ่
บ่ฮ้อน
อืมธรรมดา
ปาโธ่เจ้าคือ คือทนแท้หวะ
ชินแล้วชินแล้ว
ชินแล้วบ่ โอ้ยเหียเหีย <laughs> บ่าวเจ้าเหียแล้ว
จวดพี่น้องจวดนี่
มามามา มา ยอดฉีกแล้วโอ้ ฉีกแล้วครับตอนนี้ โอ้ยร้อนอีหลีเนาะฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนกะจิก
อืมฮ้อนก็เอาเนาะ
เอาพี่น้อง
ก็ของมันแซ่บเนาะคิดจังได
เฮ็ดให้มันอร่อย
เออมันแซ่บ เนาะเจ้าทนได้บ่ ทนได้ข้อยก็ทนได้เอา
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อันนี้
เดียวเลย
ใส่เลย
มันยอดมาก
อันนี้ใส่เลย
สัวไก่แม่นบ่
สัวไก่ล่ะครับนี่ใส่ลวดอันนี้ใส่ลวด เออใส่ไปเลย
ตัวนี้เด้เฮ็ดจังได๋นี่
ฮะ
ตัวนี้เด้
หากใส่ไปโลดบ่เหลิมเอ้ามันอยู่ในป่าในดงมัน เฮ็ดจังไดเออใส่โลด
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
ธรรมชาติเฮา อืม กระสันเขาเอิ้นว่า เชฟไก่ป่าบ่ ฉันเก็บไก่บ้านบ่เป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ ตอนหันจะปรุงแล้วนะ ถ้าจะปรุง นี่ใบผัก ทิ่มลงไปเลย ใบผักทิ่มลงไปเลย อ่า ข้าวคั่ว มีข้าวคั่วเนาะ นี่ข้าวคั่ว เกินว่าสัวไก่สัวไก่สัวไก่ป่าบ่
แม่นแม่นแม่น
<laughs> มันอยู่ในป่าเนาะไก่บ้าน
แม่นแม่น
อืม ต้องเข้าใจ
นี่เครื่องปรุงของเรา นี่เอาพริกก่อนก็ได้
หืม
พริกก่อน
บอลเรื่องแกก่อน เดี๋ยวก็ พริกเด้อครับ พริกป่นใส่ลงไป ป่นใส่ลงไป พริกป่นใส่ปะ
เผ็ดๆเลยพี่น้องเผ็ดๆเลย
เอาเผ็ดๆป่ะใส่ลงไปข้าวคั่ว
กลัวพี่น้องใช่
พอแล้วเปล่าเหรอ
นะตัวไก่เราแซ่บปี
แซ่บไปดีพี่น้องแซ่บแซ่บ
เคยกินแล้วไม่ได้เคยกินเส้นแรกล่ะ
อืม
เส้นแรกของเรานะ พี่กล้วย
โอ้มันเป็นจะได้นี่
หืม
ก็
ดู ร้อนดูพี่น้อง มาสดอย่านะ
ซิมซิมซิม
ชิมกัน
เป็นจะได้ ขาดยังต่อ
ว้าว
ปั่นขาตัวใต้มันบ่
ว้าว
แซ่บ
หาใส่บ่ได้อีกแล้วอยู่ในป่าในดง <laughs> โอ้ย
โอเคโอเคไหน ลองชิมมึง
โอ้ยอยากใส่ปลาแดกแน่หน่อย
มาพี่น้องเบิ่งเลยว่าสิแซ่บอีหลีบ่
เออ ไปไหนบ่เหลิม
แซ่บครับแซ่บครับโอ้สุดยอดสุดยอด
สั่วไก่
เทเลยเทเลย
เทเลยเนาะ
เออ ตอนนี้ก็เฮ็ดเรียบร้อยพี่น้องขั้นตอนของเราคือว่าถ้ากินอย่างเดียวพี่น้องรอกินอย่างเดียวนี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วจะได้แซ่บบ่
สั่วไก่เนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ มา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 แสบน้องกันแสบน้องกันพี่น้องอุ้ยข้าวเหนียวนี่ฉันมีหน้าอุ่นใจ
โอเค ข้าวเหนียวเราก็มีพี่น้อง
มาเดี๋ยวลองลองลองชิมเนาะเบาเนาะ
ชิมเลยชิมเลย
อ่ะ
เป็นจะได้
อุ้ยชิมบ่ได้กินเลยแล้วเว้ย
กินเลยบ่
เออว่า
แซ่บปะแซ่บปะดีแล้วมึงบ่
แซ่บบ่
แซ่บบ่
ต้องซิมละไอ้เหี้ย
บัว
คำโตๆเลยบ่ นี่
อือหือ
เอาเลยพี่น้องนี่
ได้แล้วแหละ
โอ้สุดยอดเลย
นี่ไง
โอ้ครับ เยี่ยมมากอย่ามาอย่ามากินหลายคนแซ่บๆกิน
ไม่อยู่น้ำกัน
น้อยคนบ่แซ่บพี่น้องต้องกินหลายคนเนาะ
อืม
อยู่ป่าของกินหลายคนมันแซ่บพี่น้อง มามาติเข้ามาเข้ามา
เป็นไงไอ้
แซ่บบ่
เอาหนังๆเลย
ยศอีกวัน น้ำไม่ขาด
สุดยอดบ่เป็นจังได๋แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เออแซ่บ เพิ่นว่าแซ่บ
กินธรรมดาไปทีเนี่ย
อืม ไม่ปัญหาเนี่ย
เอาเบิ่งคำคำใหญ่ๆเบิ่งคำใหญ่ๆเบิ่ง เบิ่งเบิ่งคำใหญ่ๆเบิ่ง
อืม
จักบาท
คำใหญ่บ่
แม่น
โอ้ยจัดไปแล้วของมันนี่มัน
ลองเบิ่ง อื้อหือแบบนั้นแหละ
อืม
บ่ต้องแวะไปไส จวดเลย นี่
อือหือ
ตัวใหญ่
นี่พี่น้องต้องกินแซ่บๆนี่
อืม กระยุกกระยุก สวยนะครับ อือหือ
แสบหลายแสบหลายพี่น้อง
อืม
กินอยู่ป่าแสบหลาย ของป่า
ผมซื้อดอกกุกไก่
อืม
อืม อืม
เป็นยังไงเหนียวปะ
อืมอืม
แสบปะ โอ้
สัวไก่สัวไก่ มาเนี่ย โอ้ย อือหือ
สุดยอดเลยมันบ่
นี่อะไรเบา
อืม
เด็ดเบาๆ เนี่ย
ทำยังไง
เมนู อือหือ
ก็วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องก็อย่าลืม ซับสไครบ์กดติดตามไปเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคลิปของเราเนาะเฮ็ดในตอนต่อไปพี่น้อง
อืม
ก็สำนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ